สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานเคลือบเซรามิก หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุกไซส์ทุกขนาดยกเว้นรถตู้ขึ้นไปแค่นั้นเองนะคะ วันนี้นะคะเรามาทำกันกับ Pajero Sport กันเนาะตัวใหม่เลย สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกค้านะคะรับรถมาเมื่อวานเองนะคะ วันนี้เราก็ทำการขัดเคลือบให้เรียบร้อยเลยนะคะ รีบเคลือบตั้งแต่รับรถแรก ๆนะคะ ก็จะดีในส่วนของที่ว่ารถยังไม่มีรอยเยอะเนาะเราจะได้ไม่ต้องขัดลึกขัดเยอะนะคะ อย่างคันนี้นะคะถึงไม่ได้ขัดเยอะก็จริงแต่ว่าตัวพื้นเนี่ยเป็นพื้นดิบมาเลยนะคะ เราก็ทำการขัดเคลียร์จนกลับมาขึ้นเงาขึ้นใสไร้รอยขีดข่วนกันเลยนะคะ เราก็ลงเคลือบให้นะคะ ด้วยน้ำยาเซรามิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเซรามิกคริสตัลเลยเนาะตัวนี้นะคะได้ค่าความแข็งอัปเดตเพิ่มขึ้นด้วยจากค่าความแข็งระดับ เก้า เอช ขึ้นให้เป็น สิบ เอช เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของอายุการใช้งานก็ได้ สาม ปีเต็มเลยนะคะ ไปมากกว่านั้นนะคะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของการรับประกัน maintenance นะคะ ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ สอง ปีเต็มและทุกครั้งที่เข้า maintenance นะคะ เราจะมีแถมเติมน้ำยาให้ด้วยนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ อย่างคันนี้นะคะ อย่างที่บอกลูกค้าเลือกเป็นโปรแกรมหนึ่งเนี่ยยังได้ความเงาความฉ่ำระดับนี้เลยนะคะ ดูได้เลยว่าเงาฉ่ำมากและอันนี้คือเพิ่งเสร็จหมาดๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาแข็งตัวเซ็ตตัวเต็มที่ความเงาความฉ่ำจะได้มากขึ้นกว่านี้อีกนะคะ ลูกค้านะคะไม่ได้ว่าได้แค่ตัวรถเท่านั้นนะคะ ในส่วนของกระจกเราจะมีแถมเคลือบเซรามิกให้ด้วยนะคะ แล้วก็แถมพิเศษไปมากกว่านั้นคือแถมพ่นเคลือบให้ทั้งคันเลยนะคะ เท่ากับลูกค้าเนี่ยจะได้เป็น สอง ชั้นเต็มๆไปเลยนะคะ ได้ระบบทาหนึ่งชั้น แถมระบบพ่นให้อีกหนึ่งชั้นเลยนะคะ นี่ ทั้งการรับประกันดีๆแบบนี้แล้วก็คุณภาพของแถมที่ได้เต็มที่มากอย่างนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจรีบติดต่อจองคิวได้เลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ โปรโมชั่นนี้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกไซส์ทุกขนาดยกเว้นรถตู้ขึ้นไปแค่นั้นเองเนาะส่วนรถตู้นะคะ ลูกค้าที่ใช้นะคะ อยากเคลือบนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกแค่ สามพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้แล้วนะคะ ดูได้เลยรอบคันในส่วนของหลังคานะคะ signature ร้านหนูเฟียนเนาะเราจะลงให้หนาเป็นพิเศษเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อุณหภูมิในห้องโดยสารก็จะช่วยให้เย็นลงเร็วขึ้นนะคะ เงาฉ่ำสะท้อนเลย โปรโมชั่นนี้นะคะ เรามีบริการให้ถึงบ้านฟรีด้วยลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกมานั่งรออย่างนี้นะคะ ก็สามารถเรียกใช้บริการถึงบ้านได้นะคะ ฟรีค่าเดินทางด้วยนะคะ เรามีหน้าร้านนะคะที่ประชาชื่นนะคะ และมีที่รับรองที่บางแคแบบนี้นะคะ แล้วก็มีต่างจังหวัดก็จะมีที่พัทยาด้วยเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้เราฝากงานกันไว้เท่านี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ